สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว SH Figuarts Char Aznable ครั้งนี้เรากลับมาอยู่กับ Action Figure จาก Line SH Figuarts นะครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็น character จากในอนิเมะอีกตัวหนึ่งที่ผมรอจะให้มี Action Figure ในสเกล1:12 ดีๆ ออกมานานมากเลยนะครับ น่าจะด้วยอานิสงส์ของ GQuuuuuuX ในที่สุดเขาก็ออกมาแล้วนะครับ กับ Char Aznable สำหรับหน้ากล่องนะครับ ก็จะทำมาเป็น Windows ตามสไตล์ของ Figuarts นะครับ ก็สามารถส่องตัว figure ด้านในได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีรูปของตัว figure ที่ยืนอยู่นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษ Char Aznable ส่วนตรงนี้จะมีชื่อภาษาญี่ปุ่น Char Aznable และตรงนี้จะมีโลโก้ Kido Senshi Gundam หรือกันดั้มภาคแรกนะครับ แต่เอาจริงแล้วด้วยความที่ใน GQuuuuuuX เขาก็ใช้ดีไซน์ชุดชาตามในภาคแรก เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าสามารถเอาไปเล่นเป็นเวอร์ชัน GQuuuuuuX ก็ได้นะครับ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Zeon แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษทั้งชื่อเรื่อง Mobile Suit Gundam และชื่อของ Char Aznable และตรงนี้จะมีรูปของตัว figure นะ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูปตัวอย่าง action ให้ดูคร่าวๆว่าสามารถขยับโพสท่าได้ประมาณไหนบ้าง ตามสไตล์ของ SH Figuarts เลยนะครับ ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อลายแล้วชื่อเรื่องกับชื่อชาเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับรูปตัว figure ที่โพสท่าคุกเข่าอยู่นะครับ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Zeon กับชื่อเรื่องและชื่อชาเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อเรื่องกับชื่อชาเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับรูปของตัว figure ที่อยู่ด้านข้างสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็จะทำมาตามดีไซน์มาตรฐานของ SH Figuarts นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปแกะดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะมาจากกล่องแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะฮะ ทั้งทรงแล้วก็ detail รวมทั้งสีก็ลงมาได้ค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะฮะ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ สีที่ลงมาก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ทั้งตรงหน้ากาก ปาก แล้วก็ที่ผมช่วยให้ใบหน้าออกมาดูดีมากๆเลยนะฮะ ส่วน part หมวกนี่สามารถถอดออกมาได้ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถอดออกมาได้เพื่อเอาไว้เปลี่ยน part ใบหน้าอย่างเดียวเลย แอบน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ น่าจะให้หัวแบบตอนถอดหน้ากากมาด้วย ส่วนด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มี part ผ้าคลุมไหล่บังอยู่แบบนี้ก็เลยจะดูยากนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ประมาณนี้ ส่วนต้นแขนก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้360ส่วนข้อศอกเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อมือก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้360ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงพวกสีทองที่ผ้าคลุมไหล่นี่ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมี detail ของรอยยับของผ้ามาจนถึงชายเสื้อด้านล่างด้วยนะฮะ จุดนี้ก็ช่วยทำให้ตัว fig ดูสวยขึ้นมากๆเลยนะครับ มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น part ผ้าคลุมไหล่ที่ต่อมาจากด้านหน้า ก็ยังมี detail ของรอยยับของผ้าอยู่นะฮะ และที่ part ผ้าคลุมไหล่กับชายเสื้อนี่เขาก็จะทำมาเป็น part นิ่มนะครับ ก็จะทำให้มันไม่ขวางพวกจุดขยับแต่ละส่วน ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้ และตามปกติจะก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็จะเงยได้ถึงขนาดนี้ แต่เขาก็ได้ทำให้สามารถดึงลำตัวขึ้น แบบนี้เพื่อที่จะได้ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วน part ปืนที่ติดอยู่กับเข็มขัดก็ขยับหมุนขึ้นลงและยกขึ้นด้านข้างได้แบบนี้ แล้วก็แน่นอนว่าสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ ส่วนช่วงต้นขาตามปกติจะยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แต่เขาก็ได้ทำให้สามารถดึงต้นขาออกมาได้แบบนี้ เพื่อที่จะได้ยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ ส่วนช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงปลายเท้าก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ได้มี detail อะไร เทียบกับโรบอททามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ กันดั้มก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่านะครับ หัวของกันดั้มก็สูงที่ประมาณต้นคอของชา เทียบกับเดนจิและคาเมนไรเดอร์เวอร์ชันหนังชินคาเมนไรเดอร์ที่เป็น action figure ในสเกล1:12 จาก line SH Figuarts เหมือนกันก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ชาก็จะตัวค่อนข้างสูงพอๆกับเดนจิเลยนะฮะ แต่ว่าก็จะเตี้ยกว่าไรเดอร์นิดหน่อย ก็แน่นอนว่าสเกลนี้ก็สามารถเอาไปเล่นกับ Figuarts ด้วยกันได้นะครับสำหรับ option part ก็จะมีมือแบแบบเหยียดนิ้วตรง 1 คู่ มือจับปืน 1 คู่ มือขวาแบบกำลังดึงถุงมือ 1 ข้าง มือซ้ายหงิกนิ้ว 1 ข้าง มือขวาแบบกำลังกางนิ้วออก 1 ข้าง Effect Part New Type ตอนที่ ส่วนวิธีติด Effect Part ก็ต้องถอดเขาแบบปกติออกมาจากหมวกก่อนนะครับ ค่อยๆดึงออกมา แล้วก็ค่อยเอา Effect Part มาติดลงไป ที่หมวก เท่านี้ก็จะติด Effect Part New Type ได้แล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงมองไปมองมามันดูเหมือนเป็นเขาเสริมมากกว่าจะเป็น Effect Part New Type นะครับ ใบหน้าตอนยิ้มมุมปาก ใบหน้าตอนอ้าปากยิ้ม ใบหน้าตอนกัดฟัน ใบหน้าตอนอ้าปาก ส่วนวิธีเปลี่ยน part ใบหน้าก็ให้ดึงหมวกออกมาจากหัว แล้วก็ถอดใบหน้า จากนั้นก็นำ part ใบหน้าที่อยากเปลี่ยนมาติดเข้าไป แล้วก็นำ part หมวกกลับมาติดที่เดิม เท่านี้ก็จะเปลี่ยน part ใบหน้าได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ลอง pose ท่าให้ยืนเท้าเอวขาชิดก็จะได้แบบนี้นะครับ ด้วยจุดขยับที่ค่อนข้างดี ก็ช่วยให้สามารถ pose ออกมาได้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เท่มากๆเลยนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีโมของแซก2สีแดง เอามายืนข้างหลังแบบนี้ก็ยิ่งดูดีเลยนะครับ ตั้งโชว์ในตู้อย่างนี้ได้เลย หรือถ้าอยากให้เป็นท่านชาเวอร์ชันภาค GQuuuuuuX ก็แค่เปลี่ยนหุ่นเอากันดั้มแดงมาตั้งแทน แต่ส่วนตัวแล้วนะครับแอบรู้สึกว่าหุ่นถ้าเกิดเป็นในสเกล1:144 เอามายืนด้วยกันแล้วอาจจะดูตัวเล็กไปหน่อย ถ้าไปยืนหน้าพวกสเกล1:100 น่าจะดูเท่กว่านี้นะ ลอง pose เป็นตอนที่กำลังใช้ปืนที่เข็มขัดก็จะได้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วนี่สำหรับผมภาพจำตอนที่ชาใช้ปืนนี่จะเป็นตอนที่ใช้ทั้งๆที่ยังติดอยู่กับเข็มขัดแบบนี้มากกว่าจะถอดออกมาถือนะฮะซึ่งตัว Figuarts ก็สามารถ pose ให้จับปืนทั้งๆที่ปืนยังติดอยู่ที่เข็มขัดได้แบบนี้จริงๆ ออกมาค่อนข้างเท่เลยนะครับ ลอง pose ไปเหมือนกำลังจับที่จับในยานเพื่อลอยเคลื่อนตัวไปเหมือนกับในเรื่องก็จะได้แบบนี้นะฮะจุดขยับช่วงหัวทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เวลา pose ท่าแบบนี้ก็สามารถเงยคอจนใบหน้าแหงนขึ้นมามองด้านหน้าได้ ให้อารมณ์เหมือนกับกำลังลอยอยู่แบบในอนิเมะจริงๆนะฮะ เห็นแบบนี้แล้วนี่อยากได้เป็นฉากในยานเลยนะครับ ลองติด Effect Part New Type แล้วก็เปลี่ยนหน้าไปตอนอ้าปากดูจะได้แบบนี้นะฮะได้อารมณ์เหมือนแบบกำลังตกใจที่สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะครับ แต่ก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าตัว Effect Part นี่ดูเหมือนเขาเสริมมากกว่า Effect Part นะครับ ใส่แล้วดูเหมือนเป็นร่างอัปเกรดยังไงก็ไม่รู้นะครับ ลองมาโพสท่านั่งไขว่ห้าง พร้อมกับจัดท่าให้ดูเหมือนกำลังคุยเรื่องอะไรสักอย่าง ก็จะได้แบบนี้นะฮะ จุดขยับช่วงลำตัวกับช่วงขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลย เพราะว่าสามารถเอามาทำท่านั่งไขว่ห้างได้จริง ๆ แบบนี้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน part เลยนะฮะ ガルマ、聞こえていたら君の生まれの不幸を呪うがいい。君はいい友人であったが、君の父親がいけないんだよ。 <laughs> และแน่นอนว่าไหนๆก็ให้มือแบบนี้มาทั้งทีนะครับ จะไม่ pose scene ในตำนานซีนนี้ไม่ได้เลยนะฮะ ซึ่ง part มือนี้ทั้ง pose ของมือรวมกับใบหน้าชาตอนหัวเราะอันนี้อีกก็แทบจะพูดได้เลยว่าเขาให้มาเพื่อเอามาทำฉากนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับกับ SH Figuarts Char Aznable ตัวนี้ โดยส่วนตัวนะครับผมรู้สึกค่อนข้างชอบเลยนะฮะ ถือว่าเป็น Figuarts อีกตัวนึงที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้ง detail ที่ทำออกมาได้ละเอียด แล้วก็สีที่ลงมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ช่วยตัว figure ดูดีมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือจุดขยับที่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะ เอามาขยับ action pose ท่าได้สนุกมาก สามารถ pose ท่าตามในอนิเมะได้หมด โดยที่ไม่ติดปัญหาอะไรเลยนะฮะสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่8เต็ม10ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะฮะ จุดที่ขอหักคะแนนไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ option part นะครับ ที่แอบรู้สึกว่าอยากจะให้เขาให้อะไรมาเยอะกว่านี้หน่อย อย่างเช่น หัวตอนที่ถอดหน้ากาก อย่างน้อยถ้าเกิดไม่ถอดแว่นเนี่ย แค่เป็นหัวตอนถอดหมวกก็ยังดีนะครับ แต่ว่านี้ก็คือทำเป็นตอนถอดหมวกยังไม่ได้เลย คือถ้าเปลี่ยนจาก Effect Part New Type มาเป็นหัวตอนถอดหมวกได้นี่จะดีมากๆเลยนะครับ นอกจากในจุดนี้แล้วเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็น Action Figure ชาในสเกล1ต่อ12 ที่ทำออกมาได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมี figure ชาไปยืนหน้ากันพลา SH Figuarts นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ SH Figuarts Char Aznable ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับ Action Figure ตัวละครจากกันดั้มในไลน์ SH Figuarts อนาคตอยากให้เขาออกใครมาอีก ส่วนตัวผมนี่ไหนๆเขาก็ออกชามาแล้วอนาคตก็ออกอามูโรมาด้วยก็น่าจะดีนะครับ หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรนี่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ